เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
นั่งคิดอยู่เนี่ยพี่ว่าจะเรียนต่ออะไรดีอ่ะ
เอ้าแล้วมีคณะที่เล็งๆไว้บ้างยังเราอ่ะ
อืมผมว่าจะเรียนต่อคณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจของมอทักษิณอ่ะ
จริงปะแล้วพี่เนี่ยเด็กเศรษฐศาสตร์มอทักษิณเลย
อ้าวจริงดิ
จริง
ผมพี่รีวิวให้ฟังหน่อยได้ไหมว่ามีสาขาอะไรบ้างอ่ะ
ได้ ด้วยคลิปนี้นะคะจะเป็นการขายของเพราะฉะนั้นพี่จะเริ่มขายของแล้วนะคะ งั้นดูนี่
คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยทักษิณ เรามีเปิดสอนด้วยกันทั้งหมด ห้า หลักสูตรค่ะ
การค้าสมัยใหม่และนวัตกรรมบริการเรียนรู้คู่ปฏิบัติอย่างมืออาชีพ ตอบโจทย์การทำงานยุค Digital Transformation สำหรับธุรกิจการค้าสมัยใหม่
การประกอบการและการจัดการ อยากเปิดร้านหาไอเดียธุรกิจ หรืออยากเป็น เอ็ม วี พี องค์กร เรามีคำตอบให้คุณครับ
นักการตลาดและนักธุรกิจยุคดิจิทัล สร้างสรรค์กลยุทธ์ผ่านการใช้ Marketing Tech
อ๋อพี่ถ้าเกิดอยากทำธุรกิจส่วนตัวอย่างขายของออนไลน์เนี่ยต้องเรียนสาขานี้ใช่ปะ
ใช่ คือเหมือนบางคนเนี่ยจบไปก็ทำธุรกิจส่วนตัวบ้าง บางคนก็ไปเป็นพนักงานเอกชนบ้าง หรือว่าบางคนเนี่ยก็เป็นรัฐวิสาหกิจก็มีนะ
โหน่าสนใจมากเลยนะเนี่ยอยากดูต่ออีกเปิดต่อเลยดิ
ได้จัดไปเลย
เรียนเศรษฐศาสตร์ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ มุ่งเน้นความเป็นนานาชาติ ผ่านกิจกรรมทั้งในและต่างประเทศ
วิชาชีพเฉพาะ จบแล้วมีงานทำ เป็นที่ต้องการของทุกองค์กร ไม่ตกงานแน่นอน
ไง แล้วคิดได้ยังอ่ะเราอะว่าอยากเรียนหลักสูตรไหนอ่ะ
เกือบแล้วพี่ว่าแต่ปกตินอกจากเรียนแล้วพวกพี่ทำอะไรกันบ้างอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวดูนี่ ไงเราตัดสินใจได้แล้วใช่ปะ
ก็คิดได้แล้วแหละว่าจะเรียนสาขาอะไรดีอ่ะ
จริงดิแล้วสาขาอะไรอ่ะ
รอเซอร์ไพรส์ดิพี่
เอ้า
เจอกัน
แล้วตกลงสาขาอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนดิ
ไปเจอกันเปิดเทอมนะพี่
จริงปะแล้วเจอกันรับน้องนะ
อี ซี บี เอ ประสบการณ์ที่มากกว่าเดิม